ทรงจงอางล่าเหยื่อครับ ดูนะครับมีคนมานั่งรอคอยตัดผมประมาณสี่ห้าคน บวกกับขุนโชติด้วยนะครับนี่ ขอโทษนะครับ ขุนโชติครับขุนโชติซื้อผักเหรอ
ซื้อซื้อปลาครับซื้อปลาซื้อปลาซื้อปลาครับนี่ปลานี่ปลาท้องนา
หันหน้ามามองหน่อยดิโอ้ซื้อปลาถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย เขามารอตัดผมแล้วมีคนมาขายปลาด้วยครับ ครับอันนี้จะตัดทรง ทรงชะโดเอทรงทรงจงอางล่าเหยื่อนะครับเนี่ย คนนี้จะมาตัด ผมขออนุญาตคลุมผ้าก่อนนะครับ โทษนะครับ คลุมผ้าก่อนนะครับ จะตัดทรง ทรงจงอางครับจงอางล่าเหยื่อ ดูนะครับ ทรงจงอางล่าเหยื่อ ดูนะครับอันนี้ผมจะตัดเป็นทรงจงอาง จงอางมันจะเอาหัวไว้อย่างนี้ อันนี้คือหัวงูจงอางนะครับ ครับ
ตะกจีนี่
ครับ อันนี้ทรงงูจงอางล่าเหยื่อ ครับ งูจงอางนี่มันหากินมันกินงูด้วยกันเองนะครับ ทรงจงอางล่าเหยื่อเนี่ยมันมัน มันก็ต้องตัดออกแบบมาตรฐานของช่างอ้อนนะครับ อืม นี่เป็นหางงูจงอางนะครับนี่หัวมันทรงตัดหัวงูจงอาง ครับ ทำไมครับ เฟสมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับ นี่ครับทรงงูจงอาง ล่าเหยื่อ อันนี้หัวงูจงอางนะครับเนี่ย ดูนะครับ สวัสดีครับเชิญข้างในเลยครับถ้ารอตัดมาดูครับอันนี้ตัดทรงงูจง ทรงงูจงอาง
เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนให้
ได้เลยครับมาเปลี่ยนให้เอาเลยครับคุณโชติครับเข้ามานี่หน่อยครับ
ยาว
ตอนนี้คุณโชติก็มาช่วยผมตัดนะครับช่วย
โอ้ยหลานชายสุดหล่อนะครับ
โอ้เขาจะมาตัดเขาจะมาดูชมมีแขกมาขอชมการตัดผมกองเชียร์งูจงอางล่าเหยื่อนะครับเนี่ย
ครับ
ทรงนี้เป็นทรงงูจงอางครับเนี่ย
สุดยอด
งูจงอางนี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะแผ่พังพานครับแล้วมันก็จะไปล่าเหยื่อ ครับ
อันนี้จะ skinhead แต่ว่าก็พากไปเลยครับ
ครับอันนี้โอ้ไม่เอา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 เขากำลังทำไอ้
ยังไง ไม่เอาเลย
คอนเทนต์อยู่ครับกำลังทำคอนเทนต์อยู่ครับมันจะออกไปแล้ว
โอ้ทำคอนเทนต์เอ้าคอนเทนต์ได้ได้ได้
การแบล็กเมล์รัฐบาลชุดใหม่นี่เขาจะต้องเอาเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแบล็กเมล์ไม่ได้
ได้
มันเป็นเรื่องจริงครับ วิธีตัดของช่างอ้อนก็ตัดง่ายๆครับ นี่เห็นไหมครับ ทรงงูจงอางล่าเหยื่อนะครับ
ใครจะมาเข้าเป็นรัฐบาลผมก็ไม่ว่า แต่อย่าลืมสถาบันแล้วกัน ถ้าลืมสถาบัน
ครับผม
ผมสู้ใจขาด
ครับผม อันนี้คือการจัดตั้งรัฐบาลยากมากชุดนี้นะครับ
เอา อ่า
ตอนนี้รวมให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกให้ได้นะครับ เพื่อไทยเขายอมแพ้ไปแล้ว ก้าวไกลนะครับ ก้าวไกลก็ยกธงขาวไปแล้ว อันนี้อันนี้เป็นคนป่าคนดงครับ มาตัดผมทรงจงอางล่าเหยื่อ ทรงจงอางล่าเหยื่อนี่มันหาดูยากนะครับเนี่ย ด้านหลังนี่ ด้านหน้านี่งูจงอางเลยแหละครับนี่ ปึ๊บนี่ ดูนะครับ ตัดงูจงอางมันตัดยากนะครับทรงนี้มันออกแบบเรียนดีไซเนอร์ ช่างอ้อนดีไซเนอร์ ออกแบบยากเหมือนกันแหละ ครับนี่ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับตรงนี้ยังไม่สวยงูจงอางยังไม่สวย อันนี้มันอ้าปากมันกำลังจะฉันเหยื่อ นี่เห็นไหมครับ ดูตัวงูจงอางจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ตรงกลางเขาก็จะคุ้ยกากบาทอย่างนี้ หัวมันจะแตก ทรงงูจงอางนะครับ หัวมันจะร้าวอย่างนี้ มันพร้อมที่จะล่าเหยื่อเลยครับ ตรงนี้แหละครับ ให้ดูชัดๆเลยครับ ชาวเน็ตขอมาว่าอยากดูทรงงูจงอางว่ะ ครับ นี่หัวแตกๆอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นทรงพญานาคอีกครับ
ครับขอบคุณมากครับ ผมตัดให้ดูขนาดนี้เลยครับสวัสดีครับ ชัดๆเลยครับ ชาวเน็ตขอมาว่าอยากดูทรงงูจงอางว่ะ ครับ นี่หัวแตกๆอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นทรงพ